วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังไส้กรอกที่ใช้สูตรบ้านๆกันค่ะ นม วันนี้ใช้นมจืดธรรมดานะคะ จะเป็นนมเย็นหรือนมอุ่นก็ได้ แต่ว่ามีนาใช้นมอุ่นหนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ ยีสต์นะคะ ครึ่งช้อนชา แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งเนี่ยเดี๋ยวสรุปให้ฟังทีเดียวค่ะ ตอนนวดเสร็จแล้ว เกลือค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วเราเอาจะเอาทุกอย่างเนี่ยนะคะ ไปนวดให้เข้ากัน
แป้ง สอง ถ้วยตวงกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ
เราจะนวดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เรานวดแป้งได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ถ้าใครนวดมือนะ ก็เพิ่มแป้งได้ค่ะ เนย ใช้เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ถ้าใช้เนยเค็ม ให้ตัดเกลือทิ้งนะคะ เกลือที่เราใส่ไปตอนแรก ใช้เป็นเนยเย็นนะ อ่ะ แล้วคราวนี้นะคะ นวดให้ทุกอย่างเข้ากันหมดเลย ถ้าใครนวดเครื่องนะคะ นวดจนถึงเป็นฟิล์ม แป้งนะคะ เราก็นวดมาได้ ให้เขาเข้ากันเรียบร้อย ถ้านวดเครื่องนวดจนหลุดออกจากโถนะคะ ถ้านวดมือก็จับฟาดฟาดกับโต๊ะแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดู ไม่ว่าจะนวดมือหรือนวดเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นไปหามานะ มันจะเอาไว้ปะแป้งแบบนี้ อ่ะ แล้วเราก็จะ ฟาดแบบนี้ เห็นไหม นี่ แล้วเราจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นสองเท่า โดยที่ตัวอ่างเนี่ยมีนาจะทาเนยไว้นะ แล้วก็ตัวโดเนี่ยมีนาก็จะทาเนยไว้ ทาเนยเอาไว้ แป้งโดคือแป้งอะไร แป้งโดคือแป้งตัวนี้แหละค่ะ แป้งที่เรานวดแล้วเรียกว่าแป้งโดนะ พักประมาณห้าสิบนาทีได้นะคะ หรือจะพักนานกว่านั้นก็ได้ โรยแป้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ เอาออกมาเลย เราจะแบ่งแป้ง ออกเป็นแปดก้อนนะ อ่ะ เจ็ดหรือแปดก้อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ คลึงเป็นกลมๆเอาไว้ นะคะ แล้วก็เอาก้อนแรกนะคะ รีดให้มีความยาวเท่าไส้กรอกของเรา วันนี้มีนาใช้ไส้กรอกลมควัน จัมโบ้ คือเราจะห่อไส้กรอกนั่นเอง นี่นะคะ เห็นไหมคะ ปิดค่ะ ครึ่ง นะคะ ปิดตะเข็บแล้วครึ่ง โรยแป้งนิดนึง ครึ่ง เสร็จแล้ว คราวนี้เราจะตัดออกเป็นห้าก้อน ห้าก้อน แบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะมาร์กไว้ แล้วก็ตัดเป็นห้าก้อน เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เราจะทาไข่แดงนะคะ ผสมนม หรือผสมน้ำก็ได้ค่ะ ใครแพ้ไข่นะคะ ก็ทาด้วยนมธรรมดา โรยพาเมซานชีสก็ได้ แต่ว่าเผอิญมีนาไม่มี อบที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม
อบมาแล้วค่ะ อบมาประมาณแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ
มันนุ่มมากค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ อืม อืม